วันนี้เรามีโมเมนต์น่ารักน่ารักจากคอนเสิร์ต Born Pink ที่จัดขึ้นที่กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นมาฝาก ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย พี่ซูอัพสตอรี่ไปทานอาหารเช้าห้องเจ้าแชง มีความเต้นท่าโซโล่ของตัวเองอยู่หน้าห้องด้วย น่ารักมาก จะเห็นได้ว่าคลิปนี้ชยองเป็นคนถ่าย แต่มีเสียงนาฬิกาปลุกของใครอีกคน นั่นก็แปลว่าคนบางคนยังไม่ตื่นสินะ พี่ซูช่วงนี้สวยออร่ามาก ก็ตามประสาคนปล่อยโซโล่แรกแล้วปังอะนะ เพราะเพลงของพี่ดังมากจนฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ ยินดีกับพี่ซูมากจริงๆ ภาพคอนเสิร์ตจาก Tokyo จะเห็นได้ว่าสาวๆ blackpink ในวันนั้นขายของเยอะมากแบบเนียนๆ มีทั้งกิ๊บติดผมกระเป๋าและตุ๊กตา บอกได้เลยว่าน่ารักหมดทุกชิ้น ทั้งของทั้งคนขาย โดยเฉพาะกิ๊บที่ติดผมของ Lisa และชยอง ชยองติดกิ๊บในวันแรก และวันที่สอง Lisa ก็ติดกิ๊บบ้าง ทำไมต้องชอบทำอะไรเหมือนๆกันด้วยนะ ช่วงที่คุยกันบนเวที สองคนนี้ก็ชอบคุยกันสองคนจนลืมพี่ๆไปเลย
I feel like Japan, I mean Tokyo is getting a little hype than before. Like, yeah, like today I was so impressed.
Yes, everybody's standing up.
Right?
Everybody's getting
ชยองชอบพูดตลกให้ Lisa หัวเราะ เวลาอยู่ด้วยกันเรามักจะเห็นทั้งคู่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะด้วยกันอยู่เสมอ
Today I was so impressed.
Yes, everybody's standing up.
Right?
Everybody's getting Oh yeah. Let's do it! 皆さん、最後のようにダンスしましょうか。
มีตอนหนึ่งที่ชยองพูดภาษาญี่ปุ่นผิด เล่นเอาพี่ๆเลิ่กลั่กกันเลยทีเดียว แต่ก็ขำในความโก๊ะของกระรอก
今までロゼルミリサブラックピンクでした。
แต่เธอก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นความน่ารัก และเอาตัวรอดไปได้แบบเนียนๆ ตอนรวมตัวกันกับเพื่อนๆเหล่าแดนเซอร์ ทุกคนพร้อมใจกันเต้นท่า Flower ของพี่จีซู รักและ support กันดีมากๆ แต่จะแอบเห็นว่าเขาเปลี่ยนท่ากันไปหมดแล้ว แต่กระรอกแชงก็ยังเต้นท่าหมุนมืออยู่เลย เต้นเป็นอยู่ท่าเดียวหรือเปล่าเนี่ย คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นมีรถแห่ด้วย ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ blackpink คือทรงตัวเก่งมาก และที่สำคัญ Lisa และชยองได้ยืนบนรถคันเดียวกันซะด้วย ทำให้มีโมเมนต์มากมายให้ได้ชมกัน น่ารักมาก มีตอนหนึ่งที่ Lisa และชยองได้ทำท่าเลียนแบบคู่รัก Rose กับแจ็คจากหนังเรื่องไททานิค แต่เรือลำนี้ไม่มีแจ็ค มีแต่ Rose และนางเอกของเธอ แบบนี้ใช่หรือเปล่า มีรูปหนึ่งที่ชยองถืออะไรบางอย่างในมือแล้วยิ้มแปลกๆ มีใครรู้ไหมว่านั่นคืออะไร แต่เท่าที่เห็นคือรอยยิ้มของกระรอกน่าเอ็นดูมาก ตุ๊กตาของ Lisa หล่นอยู่บนพื้นหนึ่งตัว เมื่อชยองเห็นจึงรีบเดินไปเก็บมาให้ Lisa เพื่อที่จะมอบให้กับบลิงผู้โชคดีได้อีกหนึ่งคน น่ารักและใจดีมาก ช่วงเต้นโชว์ สังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้กระรอกแชงเต้นเก่งขึ้นมาก ไม่รู้ไปแอบเรียนกับใครแบบตัวต่อตัวหรือเปล่า ถึงได้เต้นเก่งขนาดนี้ ตอนที่ Lisa ทำปากจู๋ใส่หน้ากล้อง ชยองรีบหันไปมองแล้วทำหน้าเหมือนตกใจ ทำไมต้องตกใจขนาดนี้ด้วยนะ แปลว่าถ้า Lisa ทำหน้าแบบนี้ต้องโดนขโมยจุ๊บตลอดตลอดหรือเปล่า วันที่สองก็คุยกันเหมือนมากันแค่สองคนอีกแล้ว สายตาก็มองแต่เธอ ให้พูดภาษาญี่ปุ่นก็พูด ให้ทำอะไรก็ทำ เดี๋ยวนี้น่ารักว่าง่ายไม่ดื้อแล้ว
Fill all the stadium. It's crazy. It's big, big. It's really big. It's huge. Yes. <laughs> Thank you guys. Thank you so much for coming tonight. I love you, Blinks Japan. 愛してる。
ชยองเรียกชื่อพีเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าจีซูซัง ซึ่งแปลว่าคุณจีซู แต่พีให้เรียกว่าจีซูจัง ซึ่งจังมักจะใช้เรียกชื่อเด็กผู้หญิง พีก็น่าเอ็นดูมาก
ジスさんのソロ曲、ジスちゃん。ジスさんのソロ曲、ジスちゃん。ジスちゃん。
ตอนที่แชยองเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วย จะเห็นได้ว่า Lisa ยืนจ้องแชยองไม่หยุดเลย จะจ้องทำไม ก็แค่วันนี้เพื่อนสวยมาก จบไปแล้วกับความน่ารักในวันนี้ ขอบคุณที่รับชม ติดตามความน่ารักของทั้งคู่ได้ใหม่ในคลิปหน้า